เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Stories นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ มาลุยกันต่อกับ Article Challenge ที่ 3 นะครับ ในส่วนของ tier ที่ 4 นะ ก็ด่านนี้นะครับ พลังจะ 15,000 เหมือน tier 3 นะครับ เพียงแต่ว่าจำนวนศัตรูจะเยอะขึ้นนะครับ เป็น 42 เครื่องนะ แล้วก็แนวการบุกนะครับศัตรูมาจาก 2 เส้นทางนะครับ แล้วก็วิ่งมาที่เส้นทางเดียวนะครับ ของ Challenge 3 นะเงื่อนไขเดิมนะครับ คือไม่สามารถ เด้งคอร์สโดยปกติได้นะครับนะเราก็ต้องหาตัวที่เรียกคอร์สนะครับ โอเค ก็ทีมเดิมเลยนะครับ เราจะใช้ตัวปั๊มคอร์ส3ตัวนะครับ มีส้มนะ เจเรเมียนะครับซูซาคุ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นกิลฟอร์ดนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดใครมีตัวนี้ก็ปั้นได้นะ นากิสะนะครับ นากิสะชิบะตัวเนี้ยนะครับ ก็ใช้ได้นะ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เผื่อกรณีไม่มีซูซาคุนะครับ แต่ว่าเจเรเมียนี่มีทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็กิลฟอร์ดก็น่าจะมีทุกคนนะครับ โอเค พร้อมแล้วก็ลุยเลยนะครับ ก็ด่านนี้ศัตรูมา2เส้นทางนะครับ เดี๋ยวเราจะอุดตรงนี้นะครับ2ทางเลยอุด2ช่องนะครับ ใช้ตัว กัน2ทางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเอาวิเลต้ายิงลงนะครับ
ユフィの君の敵も弱さも僕が排除する。
โอเคตัวแรกลงส้มก่อนเหมือนเดิมนะครับ
手を出すな。
แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ
うん。相手の出方を見る。
ลงซูซาคุไปนะครับเพื่อปั๊มคอร์สนะ
フルレスだ。さあ
แล้วก็ด้านล่างนะครับแคเรนต้องมาเลย
次に備えるぞ。
เสร็จปุ๊บ
私の攻撃
ต่อด้วยคิวฟอร์ดนะครับ
止められるか。
帝国の先やり。
เพื่อเอามาเด้งคอร์สนะครับ
この威力なら。
พอคอร์สมาแล้วปุ๊บเนี่ย รีบลงตัว heal นะครับ
うまく操縦できるかしら。
ที่เหลือก็พยายามยืนยันให้อยู่ก่อนนะ wave แรกนะครับ
忠義の槍は決して折れん。
รอจนกว่าคอร์สมันจะเด้งแล้วค่อยเอาวิเลต้ามาลงนะครับ
守るものなら
ulti ไปทีนึงก่อน
僕にもある。
เซิร์ฟ
大したものだな。
แคเรน ulti ไป
私は負けない。
大したものだ。
ข้างบนจะมาอีกแล้ว จะเยอะอีกแล้ว
ここまでこの一撃で
ulti อีกที
決めてみせる。
คอร์สยังไม่มานะ แต่ว่าตอนนี้เจ้าส้มใกล้ลงได้อีกรอบแล้วนะครับ
我が忠義の一撃。
ทางด้านแคเรนก็แย่แล้วเหมือนกัน
私の攻撃止められるか。
この守るものなら
สกัดมันก่อน
僕にもある。
ทางแคเรนยังไงเนี่ย
助かった。
แคเรน ulti ซะหน่อย
どれだけ敵がいようと私は負けない。
กันไว้ได้นะครับตรงนี้
やりましたね。
โอเค
さすがです。
祝儀の槍は
แต้มพอแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราลงส้มก่อนดีกว่า
決して折れぬ。
นะครับ
納得するまで膝をつうん。
จะได้ปั๊มค่าคอร์สไปอีกนิดนึง
相手の出方を見るか。
ทีนี้ก็ ส่งวิเลต้ามา
このビレッタがお相手つかまつる。
wave แรกหมดไปแล้วนะครับต่อไปก็เดี๋ยวเป็น
ブリタニアの力を見せてやる。
wave 2นะ ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาตัวฮิวลงเพิ่มนะครับ
ここは任せて。
จึ๊บ
ここまでが限界か。
เดี๋ยวศัตรูเยอะๆก็ค่อยยิงปืนใหญ่ของวิเลต้านะครับ เครื่องกอเซเตอร์นี่แหละ
ここまでが限界。
ยิงซะเลย
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
โอ้โดนแค่3เครื่องเอง น้อยอ่ะ
やってくれる。
私の攻撃止められるか。
この威力なら。
เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป
祝儀の槍は決して折れぬ。
ข้างล่าง
ここは私に任せて。
2 ข้างบนจะตัว3 แล้ว
ブリタニアの力を見せてやる。
ここまでが限界か。
นี่แน่คุณมาคูอันติไปก่อนนะครับ
決めてみせる。
แคเรนนี่เดี๋ยวรอให้สัก4ตัว จะรอทำไม4วะ
立ち止まってる時間なんて
ในเมื่อมันอันติได้แค่ไม่กี่ตัว
ない。
2ตัวเองนี่ โอเคนะครับ
僕も続く。ここまでが限界か。
คิวฟอร์ดอันติซะหน่อย
我が正義は姫様のもとに。
โอ้เบามากเบาหวิวเลย โอเค เราเอาส้มมา ปั๊มคอร์สอีกนิดหนึ่งนะครับ
納得するまで膝をつく。うん。
แล้วก็
相手の出方を見る。
สุดท้ายนี่เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ลงนะ เอามาช่วยหนุนแคเรนละกันจะได้
我らが活路を開くぞ。
ここまでが限界か。
เผื่อกันหลุด
道を開けろ。前へ出る。
แคเรน ulti ไป
立ち止まってる時間なんてない。やりましたね。さすがです。
ซูซาคุ ulti ไป
決めてみせる。
มีหลุดมาได้นิดนึง ไม่ให้ไป
やってくれる。
เหลือสุดท้ายแล้วนะครับ ก็วิเลต้า ulti เก็บไปเลยก็ได้
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
大したものだな。
เรียบร้อยนะครับ42เครื่องนะ
援護します。私の噂以上のお力、お見事です。
まあな。オールハイルブリタニア。
ตรงนี้เราก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เพชรอีก200นะแล้วก็อันนี้จะเป็นตั๋วอัปเกรดแต่เป็นสีเงินแล้วนะครับ ของ tier 4ก็แบบนี้เนาะ
ここでは様々なクエストに挑戦できる。
ต่อไปด่าน tier 5นะครับด่าน tier 5ด่านนี้จะเน้นพลัง 16,000 นะครับแล้วก็ จะมีศัตรู 42 เครื่องนะครับแล้วก็มีเครื่องบินด้วยนะ ก็เส้นทางจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเครื่องบินเนี่ยมันจะบินตรงมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นพวกภาคพื้นดินนะครับเราควรจะเอาตัวที่ยิงแรงๆนะครับ มายิงดักเครื่องบินนะเพราะว่าเครื่องบินค่อนข้างดุนะครับสำหรับแบบนี้นะครับ ก็อาจจะต้องเอาวิเลต้ามายิงเครื่องบินนะครับเพราะว่าตัวอื่นมันยิงไม่ค่อยเข้านะแล้วก็ด้านล่างนี่เดี๋ยวมาผนึกกำลังกันสู้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนซูซาคุเป็นหุ่นยิงนะครับ เพราะว่าตัวภาคพื้นเนี่ยเราวางได้ไม่กี่ตัวอยู่แล้วนะครับ มันก็จะวางได้แค่ตัวปั๊มคอร์สนะครับ ตัวแคเรนนะ ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนหุ่นดีกว่า เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ โอเคแล้วก็ เจ้านี่ ไปเอา หุ่นอะไรมาขับดีที่ค่าคอร์สน้อยๆหน่อย แค่อยากเอามาปั๊มคอร์สเองอะ ตัวนี้เท่าไหร่8เอานี้ก็ได้หุ่นแคเรนสีแดงอีกตัวหนึ่ง นะเพราะว่าแค่เอามาปั๊มคอร์สนะครับ โอเค เดี๋ยวแทงให้แคเรนชนนะครับแล้วก็ตัวนี้คอยเสริมก็น่าจะหยุดอยู่แล้วแหละนะครับตัวยิงเครื่องบินตรงนี้แล้วก็ตัวยิงเสริมตัวนี้ นะ อ่ะโอเคไปลุย อ่ะศัตรูมาตามนี้เลยนะครับเครื่องบินจะออกก่อนนะ
ブリタニアの誇りのために。
โอเคลงเจเรเมียไป
手を出すな。
แล้วเก็บเจเรเมียขึ้นนะครับ
膝をつく。うん、
วิเลตต้านี่คุมบนเลยนะครับ
相手の出方を見る。
ยิงเครื่องบินอย่างเดียว
このビレッタがお相手つかまつブリタニアの力を見せてやる。
นะครับแล้วก็ ทีนี้เดี๋ยว ลงนี้ก่อน แคเรนนะ ตามด้วย
私の攻撃
ตัวนี้นะครับ
止められるか。
ไปยืนปิดหลังไว้ก่อน
英国の先あり
รอเด้งคอร์ส
前。忠義の槍は
เนี่ยเครื่องบินมันจะถึกหน่อยนึงนะครับต้องระวังนะ
決して折れぬ。
ผมลดความเร็วนิดนึงดีกว่าเพราะว่าเครื่องบินมันถึกจัด
立ち止まってる時間なんて。
โอเค แล้วก็คาเรนคอยอันติไปนะ
やってくれる。
คอร์สยังไม่มาเลย แคเรนจะไหวไหมเนี่ยแคเรน
その程度の攻撃、どれだけ敵がいようと
ต้องรีบเคลียร์นะเพราะว่าเดี๋ยวเลือดลดเยอะนะครับตอนนี้ฮิวเรายังไม่มาเลย
私は負けない。
ほう、やるじゃないか。
โอ้ขนาดเครื่องบินข้างบนยังจุกเลยอะ
ブリタニアの力を見せてやる。
เอ้ยอึดแล้วอึดแล้ว
私の攻撃止められるか。
อึบแล้ว แคเรนรีบ ulti ก่อน เดี๋ยวเราเอาส้มลงนะครับ ต้องรีบปั๊มคอร์สลง
ありがとう。助かった。
โอเค
納得するまで。
ลงส้มแล้วเด้งขึ้นนะครับ
相手の出方を見る。
ตามด้วยตัวฮิวก่อนเลย ไม่งั้นแย่แน่
うまく操縦できるかしら。
ทีนี้ ซูซาคุนะครับ ค่อยตามลงมา ก็เดี๋ยวเราวางซูซาคุตรงนี้ก็ได้ จะได้ช่วยยิงดักนิดนึงนะครับ
行きます。
แล้วก็ปั๊มคอร์สไปในตัว ฮิวหน่อยฮิวหน่อย แคเรนจะไปแล้ว
この威力なら。
援護します。
ตอนนี้ก็ต้องพึ่งซูซาคุพอสมควรนะ โอเคเลือดเต็มแล้ว นึกว่าต้องพึ่งซูซาคุ ถ้าเป็นฮิวอีกตัวนี่กว่าจะเต็มน่าจะนานนะครับ ซูซาคุนี่ยิงได้5เป้านะ รอศัตรูเยอะก่อนก็ได้นะครับ
援護します。
ブリタニアの力を見せてやる。
これ以上は止められない。
โอเคยิงก่อนแล้ว รีบ
私も負けないから。私の攻撃
ตรงนี้ก็จะเป็นเวฟที่2นะครับ
止められるか。
ก็น่าจะพอได้นะ ฮิวมาแล้วก็ค่อยอุ่นใจนะครับ ตอนแรกมันจะลงฮิวไม่ทันนะ
援護します。
โอ้คอร์สไม่เด้งเลย คอร์สไม่โผล่เลย เดี๋ยวผมเอาวิเลต้ายิงนิดนึงดีไหมเนี่ยเอาทันอยู่
どれだけ敵がいようと私は
เก็บศัตรูไปอีกหนึ่งนะครับ
やりましたね。
ทีนี้
さすがです。
เดี๋ยววางส้มก่อน วางส้มปุ๊บเด้งส้ม
納得する膝を相手の出方を。
วางฮิวอีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้น่าจะสบายขึ้นแล้ว
ここは任せて。
แล้วเดี๋ยวรอคอร์สเด้งสุดท้ายก็เอาโคเนเลียไปอุดนะครับ ก็สบายแล้ว
援護します。
เอาแคเรนอัตตีละกัน
立ち止まってる時間なんて。
ไม่งั้น damage เข้าเยอะจัง
ブリタニアの力を見せてやる。
やるな。僕も続く。
ต้องระวังเครื่องบินนิดนึงนะ เผลอปุ๊บมันมุดเลยนะ
私の攻撃止められるか。
ศัตรูเหลือแค่นี้แล้วนะครับ โอ้โคเนเลียเพิ่งจะโผล่
我らが活路を開くぞ。
คอร์สมันไม่เด้งไง
道を開けろ。前へ出る。
援護します。
อันตีไปนะครับ
決めてみせる。
แวลิสยิงเก็บไปซะ
ありがとう。
เรียบร้อยนะครับ 42 เครื่อง
勝利とは私のためにある。
やったね。次もこの調子でいこう。
ตรงนี้ถ้าผ่านก็จะได้เพชรอีก200นะครับ ต้องผ่าน S นะ แล้วก็ได้3ดาวก็ได้นี่ด้วยนะครับ Up Training เนาะ
ここではさまざまなクエストに挑戦できる。
โอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
己の限界を超え、
เราจบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ
勝利をつかめ。
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกันกับ tier 6แล้วก็ tier 7นะครับ tier 6นี่44เครื่องนะครับ มีเครื่องบินด้วย แอบดูด่านดูเหมือนจะยากขึ้นนะเนี่ย ไอ้นี่เครื่องบินแน่นอนไอ้นี่ทางราบ นะครับแล้วก็ ของ tier 7นี่50เครื่องเลย ยังเยอะ นะครับโอ้โหแน่นเลยด่านนี้รู้สึกจะทางราบหมดเลยด้วยมั้งเนี่ย tier 7จะไม่มีเครื่องบินนะครับไว้เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้านะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับหากใครที่ชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ